ต่อไปแล้วก็ไม่ได้แค่ทำไมต้องแคร์ใครด้วย เพราะคนเป็นคนต้องแต่งให้สวยเพราะอยากจะรวยก็เลยต้องช่วยตัวเอง ถึงใครจะว่าเป็นคน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาด้วยกระดิ่งนะคะทุกคน
ต้องดัดจริตกันสักนิดแกเซ็ง
การร้องเพลงก็มาขายของออนไลน์ สวัสดีค่ะ
อยากรวยแบบเรามาขายของออนไลน์
ไลค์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 เปิดเฟซบุ๊กไลค์ก็ขายกันทันที กดไลค์มาหน่อยนะ F 2 FC
สินค้าดีๆเข้ามาสิ confirm
รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบแชทรีบโอ้โห ขออนุญาตดื่มน้ำนิดนะคะ
มีโปรเสริม มีของใหม่ๆ
บอกเลยเจ็บคอมากเลยวันนี้
อยากได้
แต่คิดถึงทุกคนค่ะ เจ็บคอแค่ไหนคุณจอยก็มาค่ะทุกคน ขออนุญาตแชร์แบ่งปันตัวเองสักครู่เดียวนะคะ
ของมาแทนคือการหอมแก้ม
เป็นของชำรวย ถ้าใครอยากหอมแก้มสวยๆ กดไลค์มาด้วยให้หอมแก้มสวยออนไลน์ เฮ้เฮ้
วันนี้ มีของมาแทนคือการหอมแก้ม
เป็นของชำรวย ถ้าใครอยากหอมแก้มสวยๆ กดไลค์มาด้วยให้หอมแก้มสวยออนไลน์
อยากรวยแบบเรามาขายของออนไลน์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 เปิดเฟซบุ๊กไลน์ก็ขายกันทันที
สักครู่เดียวนะคะทุกคน คุณจะขออนุญาตแบ่งปัน แป๊บนะคะ
เข้ามาสิ confirm
จบเพลงเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ สวัสดีค่ะ
แชท แชทรีบแชท
รอบนี้มีโปรเสริม
มีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิม
อยากได้ confirm มัน
เข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท อยากรวยแบบเรามาขายของออนไลน์
เฮ้เฮ้
ไลน์ไลน์ไลน์เปิดเฟซบุ๊กไลน์ก็ขายกันทันที
กดไลค์มันหน่อยนะ F2 FC
สินค้าดีๆเข้ามาสิ confirm
รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท
รีบแชทรีบแชทรอบนี้มีโปรเสริม มีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิม
ขออนุญาตเช็คภาพเช็คเสียงสักครู่นะคะ
แชท แชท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 
After 3 months, I could understand.
Financial market news. Due to exchange rate fluctuations, the US dollar
ขออภัยค่ะทุกคน มือไปแตะ สักครู่เดียวค่ะ
ขออภัยกับทุกคน มือไปแตะ
<laughs>
สักครู่เดียวค่ะ ใครจะว่าจะตอบไปแล้วก็ไม่ได้แค่ทำไมต้องแคร์ใครด้วย
ภาพชัดเสียงชัดนะคะ
ไก่งามว่าคนเป็นคนต้องแต่งให้สวยเพราะอยากจะรวยก็เลยต้องช่วยตัวเอ
บ้านครูจอย สวยๆวันนี้ อลังการมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะครูจอยสั่งจิตพิชิตร้อยล้านนะคะครูจอยไลฟ์ในเพจนะคะแล้วก็ Facebook ของครูจอยนะคะ
ง ถึงใครจะว่าเป็นคนอ่อนล้อก็ไม่เชื่อใครน้องถึงอ่อนล้อถึงเป็น
ชุติการศรีประเสริฐค่ะทุกคน
ต้องจับมือกันสักนิดน้องเต็ม
<laughs> ทำไมตื่นเต้นอย่างนี้ก็ไม่รู้ เดี๋ยวลดความตื่นเต้นแป๊บหนึ่งนะคะ
ก็มาขายของออน
วันนี้นะคะครูจอยมาเร็วนะคะ มาช่วงขออนุญาตปิดเพลงหน่อยก่อนเนาะ
แบบบัวแบบน้องมาขายของ
สักครู่เดียว ขอบคุณเสียงเพลงของแม่ครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้นะคะ เป็นเพลงที่ปลุกพลังให้กับแม่ค้าออนไลน์นะคะ หลายๆท่านนะคะ รวมทั้งครูจอยด้วยนะคะ ครูจอยจะเป็นคนที่สร้างพลังให้กับตัวเองนะคะ เพื่อใครคะ เพื่อตัวเราเองนะคะ เราไม่ต้องขอร้องหรือเอาพลังมาจากใครนะคะ แต่ให้เราสร้างพลังด้วยตัวเองนะคะ สร้างพลังให้เรามีพลังที่ไปต่อ และก็มีความสุขของทุกๆวันนะคะ สูตรของความสุขคือคุณต้องมีความสุขของทุกๆวันนะคะ เงินจะวิ่งเข้าหาคุณอย่างง่ายๆสบายๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูจอยจะมาแบ่งปันนะคะ 3 ทางลัดมัดใจลูกค้านะคะครูจอยตื่นรู้จากคลิปหนึ่งนะคะ ที่ครูจอยไปฟังนะคะ และมีความรู้สึกว่า คลิปนี้ ครูจอยต้องแบ่งปันแล้ว เพราะว่าสิ่งที่ครูจอยได้ฟังนะคะ มันตรงกับสิ่งที่ครูจอยทำอยู่พอดีนะคะครูจอยก็เลยมีความรู้สึกว่าเราไม่แบ่งปันไม่ได้นะคะทุกคนเราต้องออกมาแบ่งปันค่ะ มันเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ ในการมัดใจลูกค้านะคะ ครูจอยขอเล่า story ของตัวเองนิดนึงนะคะครูจอยเป็นคน เป็นคุณครู <laughs> ไม่ใช่เป็นคนครูจอยเป็นคุณครูนะคะ สอนเด็กอนุบาลนะคะ ทั้งหมดด้วยกัน 11 ปีค่ะทุกคน 11 ปีหลังจากนั้นลาออกมาเป็นแม่ค้าแม่ขายเป็นแม่ค้าขายโรตีนะคะครูจอยนะคะขายโรตีมาทั้งหมด 19 ปีนะคะ ขายมาทั้งหมด 19 ปีและขายโคตรดีค่ะทุกคน ตั้งแต่เรียนรู้คลิปมหากาพย์ 21 วันเลเวล 1 ของแม่ครูสิตานะคะทำให้ชีวิตครูจอยพลิกผันมีความสุขมากขึ้น เงินทองไหลมาเทมาเลยค่ะทุกคน การงานนะคะ การงานก็เรียกว่าในเรื่องการงานนะคะ ยอดขายปังมากนะคะ ทั้งในโลกออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ค่ะทุกคนครูจอยเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนที่โคตรขยัน เป็นคนที่เปิดรับโอกาสให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่เรามองหานะคะ ว่าทำอย่างไร มันมีทางลัดทางไหนที่ทำให้เราสามารถรู้สึกว่าร่ำรวยได้นะคะครูจอยเป็นคนที่โฟกัสความรวยอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่ครูจอยไม่ได้บอกใครเดี๋ยวเขาหาว่าครูจอยบ้า แต่จริงๆครูจอยโฟกัสความรวยของตัวเองนะคะคำว่าความรวยครูจอยเริ่มได้มาจากผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ตอนนั้นก็ยังเด็กๆอยู่เนาะ เขาบอกว่า โหเฮงของครูจอยอ่ะเป็นคนที่รวยนะ ครูจอยก็งงแล้วครูจอยจะรวยได้ไงในเมื่อฐานะของเราไม่ได้เป็นคนร่ำรวยเป็นแค่พ่อแม่ก็กรีดยางนะคะทำสวนนะคะมันจะรวยได้อย่างไรนะคะแต่เขาบอกเขาทำนายครูจอยครูจอยจำไม่ได้มันนานมากแล้วเขาบอกว่าครูจอยอ่ะจะเป็นคนที่รวยนะคะในอนาคตนะคะครูจอยจะเป็นคนที่รวยมันก็เลยเป็นการเขาเรียกว่าฝังชิปเนาะมันเป็นการฝังชิปในรู้สึกจิตใต้สำนึกเรามีความรู้สึกว่าต่อไปฉันจะรวยฉันจะรวยฉันจะรวยแล้วก็ฉันจะรวยฉันจะรวย คือความรวยมันอยู่ในหัวเราแต่เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรเราไม่รู้ว่าเราจะรวยได้แบบไหนเราจะทำอย่างไรถึงมันจะรวยนะคะไม่มีใครมาบอกเรานะคะ ที่ครูจอยก้าวเข้ามาในโลกออนไลน์เพราะมีความรู้สึกว่า ตัวฉันเองอ่ะคือเราเก่งเรามีความสามารถแล้วเราสามารถพัฒนาเรียนรู้ได้มากกว่านี้นะคะ ถึงทำให้มีความรู้สึกว่าในคลิปมหากาพย์ของแม่ครูทำให้เรามีความสุขนะคะแล้วก็เงินทองไหลมาเทมาการค้าขายของครูจอยขายดีมากนะคะยอดขายโรตีนะคะครูจอยอยากไดโวตัวเองแบบสะใจตัวเองมากเลยเมื่อวานนะคะขายหมดขายเกลี้ยงผลิตไม่ทันนะคะขายเกลี้ยงตับค่ะทุกคนได้ 3,200 โอ้ยมันสุดยอดมากๆเลยค่ะทุกคนเรามีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราโปรแกรมจิตมาทุกวันทุกวันทุกวันว่าเราเป็นคนรวยเงินทองการงานการเงินสุขภาพความสุขการแบ่งปันคือจะวิ่งเข้ามาหาเรานะคะมันเป็นการโปรแกรมจิตนะคะนี่การตลาดเหนือมนุษย์นิดหนึ่งนะคะสิ่งที่ครูจอยทำตลอดเวลาครูจอยโปรแกรมจิตตลอดเวลาว่าครูจอยขายดีครูจอยเป็นคนขายดีครูจอยเป็นคนขายเก่งครูจอยขายแล้วก็เกลี้ยงตับครูจอยขายแล้วขายหมดขายเกลี้ยงผลิตไม่ทันนี่คือการโปรแกรมจิตของครูจอยนะคะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับ3เทคนิคคะครูขาครูจอยเล่าให้ฟังค่ะครูจอยเล่าให้ฟังด้วยความตื่นเต้นว่าเฮ้ยในสิ่งที่เรามาเจอกับกฎจักรวาลกฎแห่งแรงดึงดูดของแม่ครูสิตาเรามาเจอไอดอลที่มันตรงตามสเปคที่เราหามันคือแสงเล็กๆที่ปลายอุโมงค์ที่ครูจอยเจอแล้วครูจอยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเป็นคนที่เก่งฉันเก่งได้มากกว่านี้ ฉันเก่งบวกเฮงได้มากกว่านี้ แค่ลุกขึ้นมาลงมือทำ นะคะ ครูจอยนะคะขอบคุณแม่ครูสิตานะคะที่แบ่งปันคลิปหลายๆคลิปให้ทุกคนได้เรียนนะคะให้ทุกคนได้เรียนและได้ตื่นรู้นะคะรู้อะไรไม่เท่ารู้ใจตัวเองนะคะรู้อะไรไม่เท่าที่เรารักตัวเองนะคะเมื่อไหร่ที่เรารักตัวเองมีความสุขนะคะ เรื่องง่ายๆแบบนี้มันจะทำให้คุณมีความสุขแล้วเงินก็จะวิ่งเข้าหาคุณวิ่งหาแบบไหนคะครูขาก็คือนะคะคุณต้องอยู่ในโลกออนไลน์นะคะโลกออนไลน์จะอยู่กับเราเป็นร้อยปีคุณจะไม่เข้ามาในโลกออนไลน์หน่อยเหรอคะ ครูจอยไม่ได้บอกให้คุณเข้ามาแต่ครูจอยบอกว่าจากครูจอยเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยที่จะเข้ามาอยู่ในโลกออนไลน์นะคะอะไรโดนบันดาลให้ครูจอยเข้ามา มันก็คือความรวยที่ครูจอยคิดอยู่ในสมองตลอดเวลามันฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกว่าทำอย่างไรให้ฉันรวยนะคะครูจอยเลยมีความรู้สึกว่าจากการที่เราทำงานหนักและเหนื่อยมาตลอด เวลาหลายปี ตอนนี้ก็40กว่าปีแล้วเนาะทำไมฉันยังไม่รวยสักที สิ่งที่ฉันมองหาก็เลยมองเห็นนะคะครูจอยเลยเข้ามาโลกออนไลน์นะคะ ฝึกฝนตัวเองเรียนรู้ฝึกฝนลงมือทำทีทีทีแล้วก็บ่อย มากินใช้สินค้าให้ดู มันเป็นความสุขค่ะทุกคนเป็นความสุข ความเบิกบานที่เรามีความรู้สึกว่า สิ่งนี้ถ้าเราไม่ถ่ายทอดให้คนอื่นนะคะ แล้วเขาจะรู้ไหมว่าเราทำอะไรนะคะครูจอยไม่ได้บอกหรือขายอะไร แต่ครูจอยมาเล่าให้ฟังว่า ในอดีตกับปัจจุบันนะคะ สิ่งที่ครูจอยได้เรียนรู้กฎจักรวาลกฎแห่งแรงดึงดูดของแม่ครูสิตา มันทำให้ครูจอยมีชีวิตที่ดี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 มากๆนะคะ การันตีและ confirm ว่าดีมากค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พูดยาวโดยไม่ได้ทักไม่ได้ถ่ายนะคะอ่ะทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันแล้วนะคะ ครูจอยนะคะเป็นคนที่ขายของออนไลน์ แล้วก็ขายของออฟไลน์ เป็นแม่ค้านะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดครูจอยทำธุรกิจ TSW ด้วยนะคะครูจอยขายระบบด้วยนะคะ คลิปนี้มาบอกเต็มตัวเลยนะคะว่าครูจอยทำระบบ TSW ด้วยนะคะครูจอยเป็นเขาเรียกว่า หุ้นส่วนรายใหญ่ของแม่ครูสิตานะคะครูจอยฝึกฝนตัวเองแล้วก็ลงมือทำนะคะ3ทางลัดมัดใจลูกค้านะคะครูจอยนะคะทำอยู่ตลอด แค่บางทีเราอาจจะคิดไม่ออกว่าเราจะพูดเรื่องอะไร หรือจะแบ่งปันเรื่องอะไรดีนะคะ3เคล็ดลับมัดใจลูกค้ามัดใจอย่างไรคะครูขา <laughs> อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าอยากรู้กดหนึ่งให้ครูจอยหน่อยค่ะ ทีนี้แพงมากเลยนะคะทีนี้แพงมากเลยจริงๆ ข้อที่1นะคะ การที่คุณจะมัดใจลูกค้าคนใดคนหนึ่งหรือคนที่เข้ามาทักเรานะคะ คุณต้องมีความจริงใจกับทุกคนเราต้องมีความจริงใจกับลูกค้า จริงใจแบบไหนคะครูขา หนึ่งนะคะ จริงใจแบบไหนใช่ไหมคะ จริงใจโดยการที่เรานะคะอยู่หน้า Facebook ของเรานะคะ ลูกค้าที่อยู่ออนไลน์ส่วนมากเขาจะเช็คเราทางด้าน Facebook หรือเพจนะคะ เขาจะเช็คเราทางด้าน Facebook ผู้หญิงคนนี้ขาย ครูจอยยกตัวอย่างนะครูจอยขายกาแฟ ผู้หญิงคนนี้ขายกาแฟเขากินใช้สินค้าหรือเปล่า กินใช้สินค้าหรือเปล่านะคะ เราออกมาโพสต์สินค้าทำวิดีโอกินกาแฟนะคะ เขาเรียกว่าแสดงถึงความจริงใจนะคะ ว่าเรามีตัวตนอยู่จริงๆนะคะ สามารถเข้าไปดูใน Facebook เราได้เลยนะคะ นี่คือการแสดงความจริงใจนะคะครูจอยออกมากินมาใช้ทุกวัน ถ้าวันไหนไม่ได้ทำวิดีโอครูจอยก็จะมีภาพสวยๆลงนะคะ เพราะครูจอยเป็น ถ้าจะบอกว่าขายก็ได้นะคะ แต่ครูจอยไม่ได้ขายจ๋าแต่ครูจอยมาโพสต์ทุกวันนะคะ เพื่อให้เขามีความมั่นใจ ถ้าเขาจะซื้อสินค้ากับเรานะคะ เขามีความมั่นใจแล้วก็มีความรู้สึกว่าเขาผู้หญิงคนนี้ก็ทำจริงๆนะคะเขาลุยจริงๆ นี่คือข้อที่1นะคะ ความจริงใจนะคะ ข้อที่2นะคะ การตรงต่อเวลาค่ะทุกคน ถ้ามีลูกค้าของเรานะคะ ทักเข้ามาซื้อสินค้า เขาจะสอบถามเราก่อนนะคะกาแฟนี่กินดีไหมครูจอยจะยกตัวอย่างนะคะว่า ลูกค้าของครูจอยนะคะที่อยู่ที่กทมนะคะจริงๆเขาเป็นคนที่จังหวัดกระบี่นี่แหละค่ะแต่เป็นอาจารย์เกษียณเนาะแล้วก็ไปเลี้ยงลูกอยู่ที่กทมนะคะ ครูจอยมีลูกค้ามาจากไหนครูจอยมีลูกค้ามาจากหน้า Facebook นะคะ ครูจอยโพสใน Facebook กินใช้กาแฟให้ดูนะคะเขาบอกว่ามีกาแฟที่น้องจอยกินอ่ะมันช่วยในการง่วงนอนได้ไหมมันช่วยเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพได้ไหม ครูจอยถามไปว่าที่เลือกจะมากินเพราะอะไรคะเขาบอกว่าเขาเลี้ยงลูกนะคะเลี้ยงหลานไม่ใช่เลี้ยงลูกเขาเลี้ยงหลานแล้วเขาง่วงนอนนะคะ เลี้ยงหลานแล้วง่วงนอนครูจอยบอกว่าได้ค่ะ คุณพี่ อาจารย์เริ่มจะพูดถึงอาจารย์เนาะอาจารย์เริ่มชิมก่อนนะคะชิมก่อนเริ่มต้นที่3กล่องนะคะครูจอยส่งให้ฟรีนะคะปัจจุบันนี้นะคะส่งทีละ4กล่องนะคะส่งฟรีค่ะ ทีนี้มันเกี่ยวอะไรกับการตรงต่อเวลาคะลูกค้า เวลาเรามัดใจลูกค้าค่ะเราต้องสร้างสายสัมพันธ์ก่อน สร้างสายสัมพันธ์ในการพูดหรือทักทางไลน์นะคะหรือทางแชทนะคะแต่ส่วนมากนะคะอาจารย์จะทักทางไลน์มานะคะทักทางไลน์มาครูจอยก็จะส่งทางไลน์ไปนะคะเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการพูดบางทีถ้าเราคุยโทรศัพท์เสียงดังเด็กนอนอยู่ใช่ไหมคะครูจอยจะเขียนคอมเมนต์วางไว้ส่งไลน์ทิ้งไว้แล้วเขาอ่านแล้วเขาจะตอบแล้วครูจอยก็จะตอบกลับไปนะคะเขาเรียกว่าสร้างสายสัมพันธ์การตรงต่อเวลามันเกี่ยวอะไรคะครูขายังไม่บอกสักที <laughs> เกี่ยวค่ะทุกคน เวลาเขาสั่งของมาใช่ไหมส่วนมากแล้วคือสั่งของมาปุ๊บ2วันให้ถึง บางทีมันก็เกิดการอุบัติเหตุเนาะถึงเกิดการอุบัติเหตุปุ๊บเวลาเราส่งของใช่ไหมคะเราส่งของปุ๊บนะคะเราก็โทรถามหรือครูจอยจะส่งทางไลน์ของครูจอยจะส่งทางไลน์เนาะมันแล้วแต่ว่าใครจะทัก inbox ก็ได้แล้วแต่สะดวกหรือจะโทรก็ได้แต่ครูจอยจะถามว่าของถึงหรือยังคะ พัสดุถึงหรือยังคะ เขาจะถามว่าส่งของหรือยังแต่ครูจอยบอกว่าส่งไปแล้วนะคะรออีกสัก2วันเดี๋ยวจะถึงนะคะแล้วก็พอ2วันถัดไปเราก็ถามว่าไม่ทราบว่าพัสดุถึงหรือยังคะ เขาจะรู้สึกว่าเราเป็นคนที่ติดตามเนาะติดตามของว่าถึงหรือยังมันเป็นการใจแลกใจอะค่ะทุกคนมันเป็นการง่ายๆนะคะก็เรียกว่าสิ่งเล็กๆแต่เราอาจจะมองข้ามไม่ได้ถามลูกค้าว่าถึงหรือยังนะคะ พอเขาบอกว่าถึงแล้วโอเคนะคะเราก็ขอบคุณค่ะ เห็นไหมคะเราส่งลูกๆเราไปให้กับคนอีกคนหนึ่งแต่เราไม่ได้ส่งไปเฉพาะ สินค้าแต่เรามีการติดตามผลไปด้วยเห็นไหมคะมันจะเป็นความประทับใจเล็กๆการสร้างสายสัมพันธ์การตรงต่อเวลานะคะเพราะว่าลูกค้าเขาจะต้องการของด่วนนะคะถ้าเราสมมุติว่าของถึงช้าหรือเราลืมส่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเราจะส่งเราทักไปสักนิดนึงต้องขออภัยนะคะของนะคะส่งช้าต้องขออภัยเป็นอย่างแรงนะคะครูจอยนะคะจะใช้วิธีถ้าเกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะครูจอยจะใช้วิธีถ้าเราสมมุติว่าเราลืมส่งของใช่ไหมคะเราก็ ใส่ของเหมือนเดิมแต่ว่าแถมสินค้าไปสักตัว2ตัวให้เขานะคะมันจะเป็นการเขาเรียกว่าการขอโทษเนาะ2ข้อแล้วนะคะต่อไปข้อที่3ค่ะ การติดตามสินค้ากับลูกค้า โอ้ยครูจอยก็พูดไปหมดแล้วเนาะการติดตามสินค้ากับลูกค้ามันก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกเหมือนกันนะคะการที่เราส่งสินค้าเราโทรเช็คหรือทักไลน์ถามว่าสินค้าถึงหรือยังถึงหรือยังถ้าถึงแล้วหรือยังไม่ถึงที่นะคะถ้ายังไม่ถึงเราก็จะโทรเช็คว่าสินค้าตอนนี้อยู่ที่ไหนพักอยู่ที่ไหนหรือว่าถึงหรือยังเป็นการติดตามนะคะว่าสินค้าถึงหรือยังแค่นี้เองค่ะไม่มีอะไรเยอะแยะนะคะวิธีการมัดใจลูกค้านะคะคุณจะทวนให้อีกรอบนึงนะคะข้อที่1นะคุณต้อง จริงใจกับลูกค้าข้อที่2นะคะการตรงต่อเวลาในการส่งสินค้าเพื่อสร้างสายสัมพันธ์ให้กับลูกค้านะคะข้อที่3นะคะติดตามสินค้ากับลูกค้านะคะว่าของถึงหรือยัง3ข้อนี้เด็ดมากๆเลยนะคะทุกคน วันนี้นะคะครูจอยเชื่อเหลือเกินว่าสิ่งที่ครูจอยแบ่งปันวันนี้นะคะคุณสามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะเพราะครูจอยเองก็ใช้อยู่บางทีเราอาจจะหลงลืมไปว่า ส่งของแล้วเราอาจจะลืมทักกลับไปว่าของถึงหรือยังถ้าสมมุติว่าลืมก็ต่อไปนี้นะคะเราก็ อย่าลืมทักไปนะคะว่าสินค้าถึงหรือยังคะถ้าถึงช้าต้องขออภัยด้วยนะคะแค่นี้เองค่ะง่ายๆนะคะ ง่ายๆเลยนะคะทีนี้นะคะ วันนี้ <laughs> พูดลืมเลยลืมทักทายเลยนะคะวันนี้นะคะขอขอบคุณมากๆเลยสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันให้กับ เพจสั่งจิตพิชิตครูจอยสั่งจิตพิชิต100 ล้านนะคะโอ้โห พูดลิ้นพันกันแล้ว ขอบคุณมากๆเลยนะคะคลิปนี้นะคะ ข้อไหนที่ดีนะคะก็ให้นำไปใช้นะสิ่งไหนไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปนะคะ <laughs> ไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่ครูจอยสอนนะคะไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่ครูจอยบอกนะคะแต่ให้คุณพิสูจน์ด้วยการลงมือทำด้วยตัวคุณเองนะคะผลลัพธ์มันจะทะแยงตานะคะเมื่อไหร่ที่คุณสร้างผลลัพธ์ได้ เมื่อไหร่ที่คุณลงมือทำแบบซ้ำถี่บ่อยนะคะคุณจะเจอผลลัพธ์ที่หอมหวานและสวยงามมากๆนะคะครูจอยนะคะบอกเลยว่าแนะนำนะคะจากประสบการณ์ตรงของตัวเองนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ